สวัสดีครับท่านผู้ชม วันดูวันนี้เดินดูมานี่แล้ว มีตัง มา เอ๊ไปไหนล่ะมานี่มา มาดูอะไรเนี่ย มาดูเขาไถที่เหรอไถทำถนนเหรอ มีตังครับท่านผู้ชม มันชื่อมีตัง <laughs> วันนี้มาเดินดู เจ้าหน้าที่เขามาปรับทำถนน สาธารณะนะครับ บริเวณนี้แหละครับที่มีเสาไฟเนี่ยครับเป็นถนนสาธารณะที่เขา เคยทำมาไว้ในอดีตนะครับ ถึงแค่เสาไฟนี้ มาแล้วบริเวณถัด ถัดจากนี้ไปนะครับคือเลี้ยว ขวาจากเสาไฟนี้ก็จะเป็น ทาง ที่ ครอบครัวของ นามนพแก้วกล้าได้มอบให้เป็น สาธารณะ ต่อเนื่องไปนะครับ ต่อรับจากถนนสาธารณะ ที่กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับ จุดตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ บริเวณนี้นะครับก็จะมา สู่เส้นทางของ ที่ทางครอบครัวเราได้มอบไว้ให้นะครับ ก็ลงไปโน่นเลยครับไปโน่นก็เลี้ยวซ้ายโค้งไปโน่นประมาณ เกือบสองไร่นะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้ว ด้านนี้ก็จะเป็นสวนสมุนไพรนะครับผสมผสานไปรอบไปโน่นเลย นะครับ เป็นสาธารณะที่ ผมได้ กล่าวไว้แล้วว่าถนนเส้นนี้จะให้ชื่อว่า ชายมานะครับมานะครับนี่เป็นความต่อเนื่องของชายมานะครับ มัน อย่างที่รายงานไว้เบื้องต้นนะครับ ก็ทำมาถึงนี่แล้วนะรถแมคโครกำลังทำงาน ต่อไปก็จะเข้าสู่เส้นทาง ชายมาแล้วครับ อ้าว ดีใจครับท่านผู้ชม ขอบคุณสวัสดีครับการติดตามชมเราจะรายงานต่อไปนะครับ